ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการโกรยโกรยผึ้งหรือเปล่าครับ เราจะจับผึ้งงานมาใช่ไหมครับ
ครับจากงานเข้าของครับ
ครับ
อันนี้เขาปิดเลยแหละทำมาเท่า
มาปิด
อ่าเราจะเอา รวงนางพญามาครับที่กักนางพญามา แล้วก็โกรย
ของอัน บันโซ่ ยังไม่ได้ฮือนี่เตี่ยสิบห้าลังคุณไปก่อนเตี่ย เดี๋ยวมาส่งมาได้มั้งเนาะคือบันโซ่
ครับ
ก่อนมัน
ก็เดี๋ยวสักสองสามวันผมก็มาอยู่ ออนก็อย่างเงียบแล้วครับ
ใหญ่เขาจะเอาใส่ลังนี่กะ
อ๋อ
เขาจะใส่ก้อนนี่กะ
ต้องเก็บก่อนอาจารย์
จ้ะ
บัดบัดต้องใส่แต่ตอนแรกปล่อยให้มัน
ปล่อยมันเข้ากันครับ
แล้วถามต้อมต้อมเขาหน่อ
เต็มที่ก่อน ครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอน พานางพญานะครับ
จับไหม
เราจะใช้กระดาษทิชชู่ เพื่อที่ให้ยาเราจะได้ไม่ไม่ต้องปล่อยนางพญา เดี๋ยวเขาจะปล่อยเขาเองนะครับ คือกระดาษทิชชู่เนี่ยเขาจะกัดออกมา ปล่อยตัวเองประมาณสักสองวันเขาจะ
ก็จะกัดออก
เขาจะกัดออก นะครับ
อ๋อไอ
เราไม่ต้องมาคอยปิดเปิดบ่อยทำให้ผึ้งระแวง
อ๋ออันนี้เป็น ครับเป็นเทคโนโลยีใหม่
อ๋อเทคนิคครับใหม่เลยครับ
ใหม่เลย ก่อนหน้านี้เป็นข้าวโพดเราต้องคอยมาเปิดปิด
ใช่มันมัน
อ๋อ
แบบนี้เราทิ้งไว้ได้เลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับนางพญาเขา ประมาณแค่สักสองวันนี้เขาก็จะกัดออกมาหมดเลย
วันวันแรกเขายังไม่กัด
ครับมันยัง
ก็ยังงงอยู่นะ
ยังงงอยู่ ยังหาทางออกไม่เจอว่างั้นเถอะ
อ่าพอวันพอเขากัดออกมาแล้วเขาก็ยังอยู่ในในกล่อง
เขาก็จะ ก็อยู่กับผึ้งงานเลย
เพราะเขาหวงตัวหนอน
ก็ก็จะวางไข่นะครับ
ครับ
นี่นางพญาอยู่ตรงนี้
อืม
ขึ้นมา
อืม
ชอบอยู่ที่มืดแอบหลบอยู่ นี่
อืมเห็นละเห็นละ
นี่นางพญาอยู่ตรงนี้
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆสวยๆ
โอ้ย
เออเขาจะหวงเขาจะหวงตัวมากเป็นพิเศษ
วันนี้โชคดีเนาะ วันนี้โชคดี เจอหวย
เขาก็จะวางไว้นะครับ
ได้หนึ่งหนึ่งลังละ
เพื่อเพิ่มความแข็งแรง เดี๋ยวเขาก็กัดออกมาเองนะครับ
วางไว้ด้านบนอย่างนี้นะครับ
นี่เราก็ยกไปคืนรังเขาเลยเดี๋ยวเขาก็เข้ามาหา
ผึ้งผึ้งงานจะตามมาเอง
ส่วนหนึ่งจะตามมาเองส่วนหนึ่งเราก็ต้องช่วยเขาหน่อย
เราต้องช่วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนของการโกรย อันนี้เป็นผึ้งตัวผู้ทั้งหมดเนาะ เนี่ยสีดำๆเนี่ย
ครับผม
เยอะเหมือนกัน
ยังวะยังยังก็ฝา เอาเอาเป็นฝาด้วย วางวางข้างล่างเลย
เราเราจะโกรยไหมครับ
รวยครับช่วยเขาหน่อย
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมมามุมนี้เลย นี่ครับต่อไปเป็นวิธีการโกรยโดยใช้มือเปล่านะครับ
ก็นุ่มนวลนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้อง ต้องพาผึ้งงานส่วนหนึ่งให้ไปเจอนางพญานะครับ เพื่อที่จะ ไม่ต้องเสียเวลาให้ผึ้ง บินมาเองนะครับ เอาฝาลังมา
กว่าละ